สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaจะชวนเพื่อนๆมาทำกะปิหวานนะคะ เอาไว้ทานกับมะม่วงค่ะ ช่วงนี้บ้านพี่nanaมีมะม่วงออกเยอะเลย มาดูส่วนผสมกันจ้า วันนี้พี่nanaใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็มีกะปิหนึ่งช้อนกว่าๆนะคะ พริกแห้งค่ะ เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ หั่นไว้แล้วนะคะ กุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ โขลกให้เนื้อฟูๆนิดนึง หอมแดงค่ะ กุ้งแห้งฝอยนะคะ เอาไปคั่วไว้แล้วนะคะ ให้หอม แล้วก็พริกขี้หนูจ้า น้ำปลาค่ะ น้ำเปล่านิดหน่อย เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยจ้า มาลงมือทำกันเลยนะคะ เอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปในภาชนะที่เราลงไปในกระทะเลยค่ะ นี่ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ กะปินะคะ หนึ่งช้อนกว่าๆค่ะ จริงๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบนัวมากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลย น้ำปลา พี่nanaจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ไม่เยอะก่อน เดี๋ยวเราชิมรสกันดูก่อน ใส่ไปสักสองช้อนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มกะปิด้วยเนาะ ใส่น้ำ ใส่ไปก่อนประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวขยี้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึงก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวพี่nanaขอไปคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ คนกะปิกับน้ำตาลให้เข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเตาเลยนะคะ เคี่ยวทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เปิดเตาเลยจ้าเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสดูค่ะว่าความเค็มความหวานโอเคไหม เคี่ยวใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ พอขึ้นเป็นฟองๆแบบละเอียดละเอียดแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ปิดเตาได้เลยค่ะ ขณะที่น้ำตาลร้อนๆอยู่นะคะ พี่nanaจะใส่พริกแห้งของเราลงไปตอนนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่หอมแดงไปบางส่วนนะคะ ใส่ตอนร้อนเนี่ยนะคะ ใส่ไปบางส่วนแล้วก็เหลือไว้โรยตอนที่เราจะทาน กุ้งแห้งตัวใหญ่ใส่ลงไปบางส่วนก่อนค่ะ กุ้งแห้งตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวพริกสดเราจะใส่ตอนที่เขาเย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเขาเย็นตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงจ้า กะปิหวานของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เย็นตัวดีแล้วค่ะ ก็จะข้นหนืดประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่ร้อนๆอยู่พี่nanaใส่พริกสดลงไปด้วยนิดหน่อยให้เขามีความหอมพริกลงไปด้วยเนาะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พี่nanaเตรียมมะม่วงรอไว้แล้วค่ะ ก็จะเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่หอมซอยแล้วก็พริกขี้หนูเพิ่มนิดนึงค่ะ แต่จริงๆถ้าไม่ไม่เติมก็ทานได้แล้วนะคะ กุ้งแห้ง พริกขี้หนู สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความแซ่บนะคะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันเมนูหน้าค่ะ เครื่องแน่นไหมคะ ทำทานเองเครื่องก็จะแน่นๆแบบนี้ละค่ะ บ๊ายบายจ้า